หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับคุณตำรวจกับคุณพี่พนักงานดับเพลิงช่วยพวกเราได้ไหมครับพวกเราโดนเอเลี่ยนเอเลี่ยนมาบุกมาบุกที่บ้านแห่งนี้ช่วยกันหาได้ไหมครับหาเจอไหมครับ ไหนเอเลี่ยนอยู่ไหน โอ้โหอยู่ข้างบนนั้นเหรอ ไม่ใช่อันนี้มันเป็นรูปวาด
นู่นอยู่นู่นอยู่ข้างบน
ไหนอยู่ไหน อุ้ย อุ้ย อยู่ข้างบนน่ะ อยู่ข้างบนน่ะเหมือนตัวจริงเลยคุณตำรวจครับคุณตำรวจกับพี่ดับเพลิงสองคนเนี้ยต้องไปหาเครื่องมืออุปกรณ์
โอเคเราไป
ไปไปไปหามาครับไปหามาครับไปแล้วครับคุณตำรวจวิ่งไปแล้วครับตอนนี้เขาอยู่ตรงนั้นน่ะข้างบนนั้นน่ะ อุ้ยเขามาทำอะไรอ่ะ ระหว่างนี้เราไปดูข้างนอกสิข้างนอกนี้มีอะไร โอ้ข้างนอกนี้มีโซนของเล่นเยอะเลย ดูสิมีบ้านด้วยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วเร็วช่วยกันช่วยกันตำรวจมาแล้ว ตำรวจตำรวจโอ้โหตำรวจโอ้โหไม่ถึงอ่ะตำรวจ โอ้ทำไงดี อันนี้นี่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 อันนี้มีไม้คุณตำรวจใช้อันนี้สิคุณตำรวจ คุณตำรวจลองสิ เออโอ้โหน่ากลัวมาก มีคนตัวสูงไหมมา ทุกคนถ้าเราเจอเอเลี่ยนเราต้องใช้นี่มนุษย์อวกาศมา มนุษย์อวกาศจะช่วยเหลือพวกเราเอาไม้มาให้มนุษย์อวกาศ ทุกคนหลบออกมาทุกคนหลบทุกคนหลบออกมา ให้มนุษย์อวกาศกลัวไหมไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่นี่พี่ข้าวปั้นเขาจะช่วยเราได้ โอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อึ๊บ อึ๊บ อุ้ยอุ้ยจับมือแล้ว โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยลงมาแล้ว
ไปเลยคุณตำรวจจับไปเลย
คุณตำรวจคุณตำรวจเอาไปนอนบนเตียงก่อนเอาไปนอนบนเตียงนี้เรามาดูก่อนว่าเอเลี่ยนคนนี้เขาจะสื่อสารอะไรกับเราอุ้ยดูถุงเท้าเขาสิ เฮ้ยเอเลี่ยนมาจากฮาร์เบอร์แลนด์เดี๋ยวนะขอดูถุงเท้าของทุกคนอื่นหน่อยอุ้ยมันเหมือนของเราเลยอ่ะ อุ้ยหรือว่าเอเลี่ยนคนนี้มาดี เดี๋ยวขอถามนะครับคุณเอเลี่ยนครับมาทำอะไรที่เมกาฮาร์เบอร์แลนด์สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต หรือว่าเอเลี่ยนชอบเล่นสไลเดอร์
หรือว่าจะมากี่คน
หรือว่ามากินคนมากินหนูเหรอ
ฉันจะมาไฟเลย
พ่อแบงค์รู้แล้วเอเลี่ยนเนี่ยเขามาที่โลกมนุษย์เขาจะมา มาหาหมอฟันใครเป็นหมอฟันมั่งไหนขอดูฟันหน่อยโอ้โห
อันนี้หนูตก
อุ้ยคนนี้ฟันแบบเป็นฟันเหล็กเลยอ่ะอ๋อหนูไปทำฟันมาเหรอส่วนคนนี้คนนี้ต้องตั้งใจแปรงฟันเยอะๆนะขอดูฟันนะครับอ่าอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะและตอนนี้นะครับเราถึงร้านหมอฟันแล้วดูนี่เห็นไหมน้องบิง น้องบิงช่วยตรวจหน่อยสิ เขาไม่ขยับแล้วว่า เขามืออ่อนไปแล้วว่าเนี่ยดูสิเขาไม่ขยับตัวแล้วว่า น้องบิงลองฟังสิเขายังมีหัวใจอยู่เปล่า ยังมีเสียงอยู่เหรอ น้องน้องน้องมานี่หน่อย มาเร็วมาช่วยกัน หัวใจยังเต้นอยู่ไหมมาแล้วมาแล้ว น้องน้องพาใครมาครับ ขอดูหน่อยอุ้ยตัวเล็กเหรอ โอ้ยมีตัวเล็กมาด้วย ว่าไงครับ
หายใจอยู่
ยังหายใจอยู่เหรอแล้วตอนนี้น้องกำลังทานยาอยู่เหรออ๋อทานยาด้วยตอนนี้นะครับคุณหมอทำงานเยอะเลยอ่ะหนูมาช่วยคุณหมอได้ไหมเพราะว่าคุณหมอต้องดูเอเลี่ยนแล้วก็ต้องดูต้องดูน้องด้วยฉีดยาเลยฉีดยา ฉีดยาเลยโอเคฉีดยาเลยครับโอ้ตอนนี้ปั๊มหัวใจเหรออ๋อน้องหัวใจไม่เต้นอ่ะปั๊มหัวใจตึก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 โอเคช่วยกันปั๊มหัวใจครับโอเคแล้วน้องคนนี้เอาอันนี้ออกได้ไหมเอาออกได้ไหมอ๋อออกได้ด้วยโอเคตอนนี้คุณหมอช่วยกันแล้วครับช่วยกันอยู่หลายคน โอเค
ตำรวจมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวตอนนี้กำลังตรวจหูเหรอดูหูของเขาสิ
โอ้เหมือน
หูเล็กมาก
เหมือนคนเลย
ใช่หูน่ารักมากมีไหมโอ้มีสองข้าง
แต่ตัวเขียว
ทุกคนดูนะถ้าหูคนจะเป็นแบบนี้ นี่หูคน
แต่นี่หู
อันนี้หูเอเลี่ยนจะเป็นแบบนี้ครับหูหูมนุษย์ต่างดาวตอนนี้นะครับเอเลี่ยนกับน้องก็หายดีแล้วเราจะพาเอเลี่ยนไปร้านร้านขายไอติมกันไหม ไปไปเลย โอเค น้องบิงน้องบิงน้องบิงอุ้มน้องไปอุ้มน้องไปเอาไปร้านไอติมอุ้มน้องเอเลี่ยนไปด้วย ไปร้านไอติมนะบิง ไป ร้านนี้เองไอศครีมไหนขอดูเมนูหน่อยค่ะ ร้านนี้เหรอคะไอศครีมเคาน์เตอร์เหรอคะ โอ้ อร่อยไหมคะ น้องบิงน้องบิงเอาอันไหนล่ะ เอาช็อกโกแลตหรือว่าเอาสตรอเบอรี่
เอาอันนี้ใส่
อ๋อเอาอันนี้เหรอคะ
ไม่ใช่นะ
อ๋อโอเค เอารสสตรอเบอรี่หนึ่งแท่งรสช็อกโกแลตหนึ่งแท่งค่ะ
เนี่ย
นี่นี่ นุ้ยน่ากินนะเอาไหม
ให้น้อง
ให้ใครกินอันเนี้ย
สีนี้แล้วก็อันนี้
อ๋อเหรอ อ๋อจะเอาหลายแบบนี่นี่ให้น้องกินก่อน น้องกินไอติมเหรอลูก น้องกินเก่งจังหนูเลี้ยงน้องเก่งจังหนูมีน้องไหมชีวิตจริงหนูมีน้องไหมมีเหรออ๋อ โอ้ยเอเลี่ยนนั่งเล่นในตะกร้าจะได้มีรถเข็นเหรอน้องบิงครับเราเข็นไปหาร้านพี่ไบร์ทไหม ไปเราไปกันเลยครับพี่ไบร์ทอยู่ไหนนะสวัสดีครับพี่ไบร์ท พี่ไบร์ททำงานช่างอยู่เหรอ อ๋อ บิงมานี่เร็วพ่อแบงค์เจอแล้วเจอพี่ไบร์ทแล้วไปเข้าไปในนี้เลยครับบ้านพี่ไบร์ทอยู่ในนี้ นี่ วันนี้นะครับพี่ไบร์ทเข้ามาเป็นวิศวกรต่อเฟืองหมุน เฟืองอันนี้มันหมุนได้ อันเนี้ยพี่ไบร์ททำตรงนี้เป็นมือจับหนูทำเองเหรอแล้วมันหมุนได้จริงเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้าอันสิบเก้าอันเนี้ย เดี๋ยวบิงบิงยาเดี๋ยวเราต้องให้พี่ไบร์ทหมุนเราต้องเริ่มหมุนตั้งแต่ตรงนี้ถ้าเราหมุนอันที่หนึ่งมันจะหมุนทุกอันเลยใช่ไหมนี่นี่หมุนแล้วหมุนแล้วอุ้ย มันหมุนทุกอันเลย โอ้ดูเฟืองดิเฟืองมันหมุนแบบนี้เลย โอ้โห น้องไบร์ทครับแล้วตรงนี้เอาไว้ทำต่อเหรอครับ มันทำต่อได้อีกแบบนี้เหรออ๋อ ตรงนี้เป็นเฟืองของเราอ๋อ แบบนี้ก็ดีเลยแล้วยังไม่หมดเท่านี้นะไบร์ทมันยังมีท่อครับท่อที่เราใส่ใส่ลูกบอลลงไปได้อะไบร์ทเนี่ยมาดูสิท่ออยู่ตรงนี้นี่เนี่ยถ้าเราใส่ไปตรงเนี้ยมันจะไหลลงมา
เอาฟัง
ไหลลงมาข้างล่างเลย
แบงค์หนูหนูต้องเอาเครื่องมือมา
อ๋อเราต้องเอาเครื่องมือลูกบอลมันค้างอยู่ตรงนี้ ไปพ่อแบงค์ช่วยโอ้ ใช่ใช่
แล้วตรงนี้มันติดอะไร
ลูกบอลมันค้างอยู่เราต้องเอาเครื่องมือมาแล้วล่ะอ๋อเครื่องมืออยู่โซนนี้อันนี้คือรังเครื่องมือเหรอครับไหนขอดูหน่อยครับ อ๋อเราจะใช้กล่องนี้ไปช่วยลูกบอลมันติดค้างอยู่ อ๋อบายไปถือไปเลยครับถือไปไปครับเดี๋ยวดูซิพี่ไบร์ทจะถอดลูกบอลออกมาได้ไหม ช่วยด้วยครับทุกคนลูกบอลมันติดค้างอยู่ตรงนี้ เราต้องถอดท่อนี้ออกมาดึงลงไปอีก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 เอออีกอีกอีก เอาไหมเอาไหมเอาไหม
จะทำไง
นี่ออกแล้วออกแล้ว โอเคหมุนซิหมุนหมุนไหวไหม ทุกคนลูกบอลจะออกแล้วน้องไบร์ทกำลังซ่อมลูกบอลอยู่
โอ้จำน้องไปเรามี YouTube
โอเคครับ ออกแล้วไบร์ทออกแล้วลูกบอลไหลไหม ลูกบอลยังติดอยู่เหรอ
ต้องเปิดต้องเปิดด้วย
อ้าวเปิดข้างบนเปิดข้างบน โอเคตอนนี้นะครับพี่ไบร์ทถอดออกมาแล้วอุ้ยออกแล้ว ลูกบอลออกแล้วเย่ไหน ขอดูลูกบอลหน่อย ไหนอ๋อคนเขาใส่ผิดไง จริงๆแล้วอันเนี้ยมันไม่ใช่ลูกบอลถ้าใส่ลงไปอ่ะมันอาจจะเสียได้โอเคครับแล้วนี่ก็คือโซนที่น้องไบร์ทดูแลรับผิดชอบน้องไบร์ทเก่งมากสามารถทำเฟืองแล้วก็ทำโซนลูกบอลไหลกิ้งแล้วเราก็ถอดรื้ออันนี้ออกมาได้ด้วย ส่วนน้องบิงทำอันนี้เหรอครับ ป้ายสีเหรอครับ อ๋ออันนี้เป็นแม่เหล็กใช่ไหมครับ อ๋อเป็นแม่เหล็กต่อกันได้แบบนี้ โอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย